สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด นี่ปราบเซียนนะคะ เพราะว่าใครที่ดูจบไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็แบบว่านอนหลับไปตื่นมาอีกทีก็ลืมหมดแล้ว ก็จะได้ทวนกันใหม่นะคะ ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด โอเค let's start. Let's see what we have here. ข้อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่า neither mom นี่นี่นี่ช่วยแก้โจทย์กันนิดนึง อยากรู้เหมือนกันถ้าอยู่ในห้องเรียนจะมีใครแบบทักไหมเนี่ยว่าเขียนผิดอีกแล้วนะ ช่วยเปลี่ยนคำว่า or เป็น nor นะคะ เติมตัว n ให้นิดนึง โอเค Neither mom nor the children dot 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 to go to the movie this evening. เราบอกแล้วว่า neither ก็แปลว่า no nor ก็ no เหมือนกัน ก็คือแม่ก็ไม่ เด็กๆ children ก็คือเด็กหลายคนนะคะ ลูกๆก็ไม่เหมือนกัน ไม่อะไรเอ่ย คือไม่อยากจะไปดูเอ่อไม่อยากไปดูหนังอะค่ำนี้ไม่มีใครอยากไป เราจะเลือกข้อไหนดี เดี๋ยวขอบอกก่อนเลยว่าข้อ B กับ D นี่ต้องตัดทิ้งก่อนเลย บางคนเห็น เออ ไม่เลวนะ แบบว่ามี doesn't want มี don't want เขาปฏิเสธให้แล้ว เขามี neither กับ nor แล้ว ไม่ต้องแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งกับไอ้ตรงนี้อีกเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดข้างหน้าเนี่ย มันจะถูก cancel หมดเลยนะ มันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ไม่อยากไปนะ อ้าว กลายเป็นไม่ใช่ไม่อยากไปก็แปลว่าอยากไปอะสิ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญคือทาง grammar เนี่ย มันไม่ถูกต้องด้วย มันไม่มีอะไอ้แบบเนี้ยตัดทิ้งไปเลย พูดง่ายๆว่าถ้าเจอ neither กับ nor เมื่อไหร่แล้วก็มันไม่มีหรอกที่มันจะมา don't มา not มาอะไรเนี่ย ตัดทิ้งไปเลย ไอ้สิ่งเนี้ยไอ้ B กับ D เนี่ยเขาเรียกว่า double negative ซึ่งมันไม่มีนะคะ เหลือข้อ A กับ B ให้เราเลือก เมื่อวานนี้บอกไปแล้วว่า เราจะดูคำนามที่อยู่หลังคำว่า nor ค่ะ ซึ่งก็คือคำว่า children ตรงนี้ว่าเขามีกี่คน เราไม่สนข้างหน้า เราไม่สนแม่ว่างั้นเถอะ กรณีนี้ขอขอไม่สนคุณแม่ละ เราดูละ children เป็นพหูพจน์ มีหลายคน งั้นเราก็ต้องรีบกาเลยค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลย ตอบข้อ A Neither mom or the children want to go to the movie this evening. คือไม่มีใครอยากไปอ่ะ ไม่มีใครอยากไปดูหนังค่ำวันนี้ จบไปนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง Peter felt like kicking dot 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 when he saw his mistake.
ปีเตอร์เนี่ยรู้สึก felt เป็น verb ช่องที่สอง มาจากคำว่า feel รู้สึกว่าอยากจะเตะเตะอะไร When เมื่อ when he saw saw ก็มาจาก see saw seen เป็น verb ช่องสองนะคะ แปลว่าประโยคนี้นี่เป็น past tense เป็นอดีตนะเนี่ย เขียนไว้ให้ว่านี่เป็น past นะคะ ลายมือบน iPad นี่สวยประหนึ่งลายมือคุณหมอ โอเค Peter felt like kicking เขาจะเตะใครอะ when he saw his mistake ข้อผิดพลาดความผิดพลาดนะคะ mistake his ของตัวเขาเองนะเนี่ย แล้วตัวเองผิดจะไปอยากเตะคนอื่นไหมคะ มี themselves Peter felt like kicking themselves ตัวเขาคนเดียวมีร่างเดียวจะไป themselves จะไปเตะคนอื่นได้ยังไง ปีเตอร์ไม่สามารถมโนให้ตัวเองเป็นเป็นคนอื่นได้นะคะ ตัดทิ้ง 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 Peter felt like kicking myself ข้างหน้าไม่ได้เริ่มด้วย I ค่ะ จะ myself ได้ยังไง ส่วนข้อ D Peter felt like kicking yourself ถ้าเขาอยากเตะเราเขาต้อง kicking you kicking them kicking me ไม่มี yourself นะคะ ตอบข้อ C ค่ะ ทีนี้ขออีกนิดหนึ่ง เห็นคำว่า his ไหมคะ his แปลว่าของเขา ไอ้กลุ่มเนี่ย his her their your หรืออะไรพวกเนี้ย มันจะต้องตามด้วยคำนาม เพราะอะไรของเขา แล้วของมันคืออะไร ช่วยบอกด้วย ใส่คำนามให้นิดหนึ่ง his bag his pen his pencil his mom his dad anything แต่ช่วยใส่คำนามให้นิดนึง maybe his pet คนสัตว์สิ่งของนะคะ ใส่มาเถอะ his wife his lover อะไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องมีคำนามหนึ่งตัวนะคะ โอเค ข้อ ยี่สิบสาม Sally arrives at school early. It means she has dot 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 of time before school starts. Sally arrives at school early. Arrives เติม s เพราะ Sally มีคนเดียวเหงานะคะ เติม s ให้นิดนึง Sally เนี่ยมาถึงโรงเรียนแต่เช้าตรู่เลยเช้า เขาไม่ต้องเขียนว่า always แต่รูปประโยคมันเป็น present sim มันฟ้องอยู่แล้ว พอเราโตขึ้นเรื่อยๆ โจทย์มันจะไม่ได้บอกเวลาเราทุกครั้ง แต่เราต้องรู้ได้เองค่ะว่า การใช้ tense รูปเนี้ยแปลว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อย เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นกิจวัตร แปลว่าคนเนี้ยเป็นคนมาโรงเรียนก่อนเวลาละเป็นคนไม่สายอะ It means มันหมายความว่า she has เราจะเติมข้อไหน ข้างหลังเขาเขียนแล้ว of time before school starts มีเวลาก่อนที่โรงเรียนจะเริ่ม ทำไม school starts เติม s ก็โรงเรียนมีโรงเรียนเดียว Sally คนเดียวจะไปสามโรงเรียนพร้อมกันได้ไหมคะ แยกร่างได้ไหมไม่ใช่นารูโตะนะ โอเค ถ้างั้นตอนนี้เราต้องหาข้อที่มันไม่ใช่ก่อน ตัดเลย B ไม่เอา เพราะอะไร เพราะว่า it means she has many of time คือ many เวลามันนับแบบนั้นไม่ได้ ไม่มีใครเขาใช้ many กับ of time นะคะ ไม่มี แต่ many times มี How many times do I have to tell you not to do this? ฉันต้องบอกเธอกี่ครั้งเนี่ยว่าอย่าทำแบบนี้ ไอ้แบบนั้นนะมี แต่ many of times ไม่มีใครใช้สำนวนแบบนี้ค่ะ น่าเกลียดจังเลย เอ่อ ต่อมา It means she has any of time โอ้อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในประโยคประมาณนี้ค่ะ แบบภาษานี้คือมันผิดบริบทน่ะ ตัดทิ้งตัดทิ้ง ถ้าจะ any time อะมี any time เมื่อไหร่ก็ได้ แต่นี่มันไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ได้ไง นี่มันคืออีกความหมายหนึ่งไปเลย มันผิดไปเลย อันนี้คือผิดผิดความหมายไปเลย ก็เหลือ A กับ C much of time ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินแบบว่า much of the time มันก็เลยผิดอะเพราะว่าสำนวนมันแปลงๆอะตัดทิ้ง อะไรฟังดูตลกนะ บางทีแบบจะ guess work และแบบจะเดาจะสุ่มอะอะไรฟังดูตลกอย่าไปกามันนะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอก เอาที่มันฟังเพราะๆหน่อย จะมั่วทั้งที ข้อ ยี่สิบสาม ทำไมถึงตอบข้อ A plenty of time คำว่า plenty of มีค่าเท่ากับ a lot of นะคะ a lot of ที่แปลว่ามาก ทีนี้ก็มีคนถามอีกว่าแล้ว a lot of อ้าวเดี๋ยวเขียนให้คำว่า a lot of มีปัญหาอีกแล้ว โอเค a lot of กับ lots of ต่างกันอย่างไร ไม่ต่างค่ะ ก็มากเหมือนกัน แต่ว่าตัวบนชัวร์กว่า ตรงที่ว่าเอาไว้เขียนก็ได้ เอาไว้พูดก็ได้ ไอ้ตัวล่างเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าตัวบนเป็น formal language คือเป็นภาษาที่ใช้ได้หลากหลายกว่านะคะ เป็นทางการกว่า เขียนได้ พูดได้ ไม่ผิดแน่นอน แต่ว่า lots of ส่วนใหญ่เป็นภาษาพูด เป็นแบบเอาเอาไว้พูดกัน เป็นส่วนใหญ่จะอยู่ในบทสนทนามากกว่า แต่ถามว่าเอามาใช้ในทาง grammar มันผิดไหมมันก็ไม่ผิดเนาะ โอเค ทีนี้ ต่อ ข้อ ยี่สิบสี่ When I was young When I was young I dot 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 myself with a knife accidentally. ตอนที่ฉันเป็นเด็ก was โอ้เจอปุ๊บรู้เลย เป็นอดีต เป็นอดีตนะคะ เพราะว่า was นี่เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ be ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง was were ช่องที่สาม been เป็นอยู่คือนะคะ When I was young ตอนที่ฉันเป็นเด็ก I dot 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 myself with a knife accidentally ทำอะไรตัวเองก็ไม่รู้ว่า อ๋อ cut cut ก็คือแปลว่าตัดตัวเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ได้ผ่าตัวเองแบบนั้นนะคะ cut ในที่นี้ก็คือมีดบาดนั่นเอง แต่ว่าคือใน logic ของคนไทยกับฝรั่งจะต่างกัน คนไทยคือมีดบาด ซึ่งฝรั่งจะคิดตรงข้าม มีดมันไม่มีชีวิต อยู่ๆมีดวางอยู่เนี่ย มันจะมาบาดมาเฉือนเราไม่ได้ ถ้าไม่มีบุคคลจับมีดนะคะ ดังนั้นเนี่ยฝรั่งทำอะไรจะโทษตัวเองก่อน เขาก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการบาดตัวเอง เหมือนเอ่อไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่าชอบทำร้ายตัวเองแบบนั่งแทงตัวเองอย่างนั้นไม่ใช่นะ เพราะว่าตรงนี้ข้างหลังเนี่ยเขามีเขียนเอาไว้แล้ว ซึ่งมันเป็นคำขยาย accidentally accident แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโดยอุบัติเหตุ ก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ก็ใครจะตั้งใจให้มีดบาดตัวเองจริงไหมมันเจ็บนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกก่อนเลย I คู่กับ cuts ได้ไหม เติม s ข้อ C เนี่ย ไม่ได้ เพราะว่า I ก็รีบฆ่าทิ้งเลย เพราะว่า I เนี่ยเท่ากับว่าเป็นเป็นประธานที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ทำไม เพราะเคยบอกแล้วว่าโอเค อย่าไปท่องว่า I แปลว่าฉันอย่างเดียว ให้ท่องว่าพวกฉัน you อย่าไปท่องว่าพวกคุณ you คือพวกคุณหรือคุณคนเดียว ฝรั่งเขาจะเหมารวมไปเลย เพราะไม่รู้หรอกว่า I กับ you ที่คุยกันอยู่เนี่ย คือมีหลายคนหรือมีอย่างละคน ก็เลยเหมาเหมารวมไปให้มันง่ายๆหน่อยว่า ถือซะว่าตีไว้เผื่อๆไว้ว่ามีหลายๆคนไว้ก่อน เหลือดีกว่าขาด เพราะฉะนั้นเนี่ย I ไม่มีทางคู่กับ C แน่นอน แล้วข้อ D ก็ไม่ถูก ข้อ B ก็ไม่ถูก เพราะอะไร เขาใช้ do กับ don't ดูข้างหน้าค่ะ เขาใช้ was มา มันเป็นอดีต มันจะมาคู่กับ present simple ได้ไง เพราะว่า do does don't อะไรพวกนี้มันเป็นปัจจุบันจริงไหม ตัดทิ้งให้หมดเลย เหลือข้อ A ข้อเดียวซึ่ง อ้าว แล้วทำไม cut ถึงถูก เพราะว่า verb ช่องสองและช่องสามของ cut หน้าตาเหมือนกันไงคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ A ค่ะ cut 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 กริยาสามช่องต้องท่องให้แม่นนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า What is the name of the Indian currency? อะไรคือชื่อของหน่วยเงินหรือสกุลเงินของประเทศอินเดีย currency เนี่ยหน่วยเงินตราต่างประเทศทั้งหลายนะคะ ตรงนี้เนี่ย currency เป็นคำนาม สกุลเงินเนี่ย Indian ในที่นี้อยู่หน้านามเป็นตำแหน่งของ adjective นะคะ ไม่รู้ละเราเรียก adjective ไปก่อน มันเป็นตำแหน่งของ adjective คือทีนี้ปกติเนี่ยถ้าเราบอกว่าชาว Indian เราก็คำนี้เป็นคำที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องความรู้รอบตัวแท้ๆเลย B ไม่ใช่แน่นอน pound pound นี่คือเงินอังกฤษนะคะ เงินปอนด์ที่คนไทยเรียก D ดอลลาร์รู้กันอยู่แล้ว มีหลายประเทศเลยที่ใช้สกุลดอลลาร์แต่ค่าไม่เท่ากันเนาะ ระหว่างเอ่อ U S dollars or um, New Taiwan um, Taiwanese dollars เขาเรียกว่า new dollars นะคะ แล้วก็ Hong Kong dollars ก็ไม่เท่ากัน ก็มีเงินเยนอีก อันนี้คือเงินญี่ปุ่น ก็เหลือรูปีนะคะ ตอบข้อ A ค่ะ โอเค คลิปนี้จบค่อนข้างรวดเร็ว รู้สึกว่าทุกคนน่าจะทำให้มีกำลังใจมากขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเสียสมาธิกันแล้วล่ะ ตามสไตล์แหละ เหมือนอยู่ในห้องเรียนเนาะก็เริ่มจะแบบว่าอืดๆหนืดๆแล้ว อยากจะพัก อยากกินหนม อยากเข้าห้องน้ำแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็ไปพักกันก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ